โอเคมาอีก ผมอะของจริงยังไงก็ต้องได้เอาดิปึ๊บมาถาวรมา ถาวรมาอุ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับเอ้ยไม่ใช่อินเฟสไอ้เหี้ยกูเกมอินเฟสไอ้สัตว์ลืมเล่นแต่อินเฟสมากเกิน ก็อยู่กับ Free Fire นะครับ มีภารกิจหลายอย่างมากมายเลยนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามานานนะครับ โอเคกิจกรรมก่อนอันดับแรกเลยเข้าไปที่กิจกรรมกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เอ้ยนี่ภารกิจพูดผิดภารกิจก็มีประมาณนี้ก็ไม่ต้องสนใจสำหรับกิจกรรม กิจกรรมก็เคยเข้ามาแล้วอะไรเนี่ย กิจกรรม เข้าเล่นเกมใช่ป่ะอะไรประมาณนี้แหละมั้งกี่วันกี่วันล็อกอ๋อ ล็อกอินเข้าเกมนะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่คืออะไรนี่คือเพชรเติมเพชร1เพชร เติมเพชร1เพชรนะครับภารกิจในการเติมก็คือ1เพชรก็จะได้รับตีนหมีแล้วก็ ไอตั๋วนะครับแล้วก็อันนี้อะไรอะ ระเบิดน้ำแข็งเหรอโอ้ยเท่อยู่นะ ใช้3เติม300เพชร แล้วก็ท่าเต้นท่าเต้นนี่เท่อยู่นะ แล้วก็500เพชรก็ถือว่าไม่แพงนะก็ถือว่าเติมแล้วก็ยังได้ฟรีอ่ะ ส่วนมะพร้าวนะครับมะพร้าวอันนี้ผมไม่เข้าใจว่าผมต้องทำยังไง เล่นรับอ๋อคือเราต้องเล่นนะครับเล่นเกม1ครั้งรับได้1ลูกเล่นเกม3ครั้งรับได้2ลูก เล่นเกม5ครั้งรับได้2ลูกเล่นเกม10ครั้งรับได้5ลูกโอเคมันก็จะเป็นภารกิจต่อไปแรกอีกทีเดี๋ยวผมบอก นะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับติด top 1อะไร1 1ใน5นี่แหละเอ้ย100อะไรนี่แหละติดคือเล่นให้ได้อันดับ5นี่ไอ้นี่มาใหม่คือเราเข้าไปในร้านค้าก่อน ร้านค้าก็จะมีพวกนี้นะครับก็อย่างที่มาก ก็คือ เราลุ้นปืนก็คือจะมีปืนให้ลุ้นโอ้ เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเท่อะโอ้ยรองเท้าเท่มาก เฮ้ยแต่ว่าตัวผู้ชายผมชอบที่มันมีแสงออร่าอย่างนี้ว่ะแต่ผู้หญิงมันไม่มีผู้หญิงมันมีแค่นมเราเหลืออยู่270เรามาเปิดไอ้นี่เลยนะครับ ผมคิดว่ายังไงผมก็ต้องได้ถาวรอยู่แล้ว damage 1โอ้ยโหดอยู่ได้อยู่นะชุดว่ายน้ำก็ได้เอาชุดว่ายน้ำดีกว่าป่ะไม่เอาอะเอาปืนเราเข้าไปดูอีกหลายๆอย่าง ไอ้นี่คือเราต้องทำยังไงอะไอ้ robot อะไรเนี่ย คือแล้วเราจะได้เหรอ อ๋อผมว่าน่าให้ตอบคำถามแน่เอ้ยหรือว่ามันให้ซื้อวะ อ๋อ ปึ๊บปึ๊บอะไรคือข้างเหนือคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะกดฟรีเอาลองกดฟรีดูก่อน คือสุ่มเหรอ ปึ๊บอ้าว คือสุ่มแล้วกูต้องทำยังไง โอเคเอาไป105อัน เอาทำไงอะเราเสียตังค์ไปยังอะ เราเสียตังค์ไปยังอะ5อันเปิด เอาเปิด5อัน คืออะไรวะ คืออะไรได้นี่มาได้นี่โอ้ได้อะไรไม่รู้อะเอาอีกอันนึงมาให้อีกอันเดียวพอเดี๋ยวผมจะไปเปิดปืนนู้นละ โอ้ยไม่ได้วะ ช่างเถอะไป แล้วเรากดกลับไงอะเรากดรับไม่ได้หรอ มันก็ยากอยู่นะผมว่าเอาเป็นว่าผมเหลืออยู่ 2,400 ผมจะมากดนี้แล้วกัน ลูกซองอะไรที่มาใหม่โอเคเรากดนี้ดีกว่าไปกดเลย เลโก้กี่อันดีเรามีส่วนลดปะส่วนลดเราไม่มีวะ100ไม่ใช่วะ ใช่10อันได้10อันวะมากด1 2 3 let's go ไป กูตกใจหมดไอ้เหี้ยคุณว่าได้ปืน โอเคมาเริ่มไป1 2 3 let's go 3 24 24 24 24 24ไอ้เหี้ยพอ โอ้โหหมดกันโอเคมาอีก ผมอะของจริงยังไงก็ต้องได้เอาดิปึ๊บมาถาวรมา ถาวรมาอุ้ย กูได้ถาวร กูได้ถาวร ไอ้เหี้ยกูหมดไปเท่าไหร่เอง เฮ้ยนี่ไงขึ้นด้านขวา กูได้ถาวรไอ้เหี้ย เอ้า เฮ้ยมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอาละครับแล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวผมนี่ก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็ปืนก็สวยอยู่นะนี่ปืน คือมันให้มารุ่นใหม่อ่ะผมคิดว่า คือเมื่อก่อนมันให้สุ่มไปในนู้นไงถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ผมก็เปิดไปในราคาเท่าไหร่1,000อะ1,000 GC ไม่ถึงอ่ะชุดเดียวอ่ะ10กล่องอ่ะเอาเราได้แต่ว่าเมาส์ผมรู้สึกว่าเมาส์ ไอ้มะพร้าว drop เมืองนี้ปะ
มะพร้าวมันหมดแล้วไหมอ่ะ
ไม่ drop แล้วเหรอ
อืมมะพร้าวแบบอันไหนอะที่ให้ตีเสีย
ไอ้มะพร้าวที่ยิงไอ้ลูกเล็กๆอ่ะ
มันน่าจะให้ตั้งแต่วันที่14แล้วมั้ง
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมด หมด
แล้วแพนด้าเขาเอามาจากไหนกันอ่ะ
น่าจะ
พี่ได้
อะไรนะ
skin แล้วก็ได้แพนด้ามาแต่ว่าพี่หาแพนด้าไม่เจอ
แพนด้ามันต้องทำอะไรไม่รู้ ผมก็เคยได้ skin มาเหมือนกัน
อ๋อ เอาละครับผมมาจังหวะนี้ ไม่ทันครับผม ไม่ทันครับผม ผมกระตุกมากผมกระตุกมาก เจ็บเจ็บเจ็บ
มันอยู่ไหนพี่
ล้มหนึ่งเฮ้ยอีกตัวเดียวจะล้มไหมครับจะล้มไหมครับ เต้ยเอาสวยสวยเต้ยสวยสวยเต้ยโอ้โหอย่างนั้นแหละครับผมในทีมงานคุณภาพของผมผมกระตุกด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าพี่ขอยาหน่อย โอเคเดี๋ยวพี่มาพี่วิ่งเข้าไปพี่วิ่งเข้าไปปั๊มยาก่อน
ได้ได้
โอ้ผมลืมอ่ะผมเล่น warz มากเกินนะแล้วทีนี้มาเล่น Free Fire กดมั่วตัวหมดเลยไอ้เหี้ยกูก็เข้าชาร์จอย่างเดียวเลยส้นตีนเอ้ยดีไม่ตายห่า โอเคแล้วก็โดของน้องนะครับผม
พี่ได้ใช่ที่พี่ยิงหมอบใช่ป่ะเนี่ยมันก็จะได้แบบเนี้ย
มีปืน เออพี่
ถ้าพี่ยิงหมอบแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าผมอยู่ ถ้าอยู่ฝ่ายเดียวกันมันจะได้แต่ว่าถ้าคนอื่นรัดมันก็เขาจะได้
อ๋อใช่ว่ะพี่ได้อะ
ใช่ใช่
เอาละครับก็เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆ นี่คือปืนที่พี่ได้นะครับในราคาแค่ 3,000 ไม่ถึง 3,000 เพชรนะปืนกระบอกเนี่ย คือโชคดีมาก โอเคเดี๋ยวพี่เก็บกระสุนโอเคลุกครับผม โอ้ไม่มีความคมเลยกูไอ้เหี้ย เจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้ยไอ้เหี้ยกระสุนหมดนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูกระสุนหมดไอ้เฮ้ย
กำลังจะ พี่ไปฮิวเลือดก่อนนะ
มียาป่ะพี่ไม่มียาว่ะ
ไม่มีไปแค่
ไอ้เหี้ย
ยาวหมด
ชิบหายเอ้ยพี่เจอกระสุนแล้วเฮ้ยนี่ไง
นี่ในบ้านมีกล่องในบ้านมีกล่อง
โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะลงมาเอาเราแหละ เขาไม่รู้ยิงใครอยู่นะครับจังหวะนี้
เราต้องใจเย็น
ก็คือแบบว่าผมกระตุกด้วยนะ
ใจเย็นไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องใจเย็นๆนะจังหวะนี้ ผมยังจะไม่โถมนะ
ต้องใจเย็นเนี่ย
เพราะว่าเราโหดเกินไปถ้าเกิดเราโถมยังไงเราก็ชนะหรือไม่เราก็แพ้ สองอย่าง
น่าจะแพ้
น่าจะแพ้ โอ้ยโอ้ยเอาวะไปขึ้นไป
มันยิงกันว่ะ
เอาผมเลือด124จะทำยังไงเมาส์เร็วมากนะครับเมาส์เร็วมาก เอาละครับ
มันอยู่ข้างบน
มันใช้ลูกซองปะ ได้ยินเสียงลูกซองเลยวะ
เราอย่าเพิ่งขึ้นไปพี่อย่าเพิ่งขึ้นไป
มีระเบิดปะ เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
เฮียระเบิดใครวะ
ระเบิดแฟลชระเบิดแฟลช เกาะเราก็สู้ไม่ได้พี่แต่ผมชาร์จดีกว่า
เออ พี่ไม่มีเกาะดิ ออกไปอยู่ข้างนอกปะล่ะไปถอยก่อน
ถอยถอยถอยออก มาบ้านนี่เลย
คือไม่มีเกาะก็เลยพวกผมยังไม่อยากจะไปยิงนะครับแล้วก็ยาก็ไม่พร้อมด้วย เดี๋ยวผมรอยิงข้างนอกก่อนแล้วกันผมคิดว่าเขาก็น่าจะโผล่หัวออกมาแหละ ครับผมก็เลือด200แล้ว เจ็บไปครับผมแต่ว่าไม่โดนหัว ไม่โดนหัววะ โอ้ยเมาส์ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์โดนหัวนัดเดียวไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ส้นตีนเอ้ยเว้ยไม่น่าเล่นกับแม่งเต้ยมียาให้ยืมปะ โดนไปนัดหนึ่งโดนหัวไปนัดหนึ่งไอ้สัตว์ไม่ตายไอ้เหี้ย แสดงว่ามันมีเกาะเขา เฮ้ย ล้ม เดี๋ยวนะเราจะได้คิวปะเต้ยเอาอย่างนี้ นั่นไงเราได้คิว
ไม่ได้คิว
เต้ยเดี๋ยวเต้ยรอยิงซ้ำเลยนะที่หน้าต่างอ่ะเดี๋ยวพี่เอาปืนนี่ยิงหัวให้ อุ้ยไม่โดนหัวว่ะไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้น่าจะทัน
พี่จะไปเอายา เราได้เกาะมาด้วยนะครับจังหวะนี้ โอเคปั๊มยาก่อน
ถ้าเราขึ้นไปมันอาจจะวางระเบิดก็ได้
ล้มครับผมล้มแล้วล้มแล้ว
ล้มแล้วเหรอ
ใช่ใช่ล้มแล้ว
ไปไปไป
สลับขึ้นไปเลยโอเคโอเคจังหวะนี้นะครับ เขาก็แบบเวอร์ๆอยู่เหมือนกันแหละผมว่า สวย กูก็วิ่งขึ้นไปซะบนสุดเลยไอ้สัตว์เอ้ย แล้วเพื่อนมันไปไหนวะ
ช่วยมันไม่ได้
เดี๋ยวเราเก็บก่อนเอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างนอกข้างบ้านพี่ที่มาช่วย
เตยปั๊มยาเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
มันวิ่งมา
เฮ้ยระเบิดเฮ้ยระเบิดไปข้างนอกเออ
ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดด้วย
เต้ยอยู่นิ่ง
โอเค
โอเคมาขึ้นมา ผมไม่ได้ยินเสียงว่ามันเดินมาทางไหนด้วยนะ ตาย เดินมาโง่ๆอย่างนี้ก็ตายสิจ้าน้อง
สวย
มันมียาป่ะตัวเนี้ย เฮ้ยมีว่ะแต่ว่ากระเป๋าพี่เต็มฮะ
มี คนคนคนโอ้ยคน
เอ้าโหช่วยไม่ทัน ชิบหายแม่ง
เอาพี่ฆ่าได้อะ
เออพี่ฆ่าได้สองเลย
เออไม่เป็นไร แต่เอาเลือดอะไรก็ได้
เฮ้ย ใช่พี่ปั๊มเดอร์เมื่อกี้น่าจะโดนลูกกระสุนหลงอ่ะไม่รู้มันยิงมานัดหนึ่งแล้วมันโดนเต้ยเปล่าวะหรือว่ามันซ้ำเต้ยเลยมันซ้ำเลยนี่ ดูไงครับผมสองคน เขาหมอบลงไปแล้วเขาหมอบลงไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยผมยิงไม่โดนเลย โหไอ้เหี้ย
ปืนรัวจัดอะ
แม่ง มันแบบหันเมาส์ไม่ได้กันแล้วผมก็เลยยิงไม่ได้เลยอะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว แก้มือได้ครับผม โอเค ล้ม โอ้ยมันไม่ตวัดขึ้นหัวมันเล็งให้อ่ะแล้วมันยิงหัวไม่ได้ โหจริงไงโดนหัวตายไปแล้วน่ะผมไม่ทันว่ะ โอเคครับผมก็ ทำเต็มที่แล้วนะครับ ไม่ได้เล่นนานด้วยโอ้โหแรงขึ้นรัวๆเลยไอ้เหี้ย เย็ดเค motherfucker โอเคครับผมก็ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรอีกผมก็จะมารีวิวอีกนะครับ ก็ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายชุบชุบ